พรรคอื่นๆได้เบอร์37ได้เบอร์46แค่มันคิดทำมือก็เพลียแล้ว ทำสัญลักษณ์อย่างนี้เลยครับ plus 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 อุลตร้าแมนเนี่ยเวลามันแปลงร่างมันอยู่ได้แค่3 นาทีเท่านั้นแหละครับเปิดอ่านดูดังนั้นอยู่2 เดือนหมดเวลาแล้วหนู ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมด นั่งรออยู่หลังเวทีกะจะขึ้นกระไดขึ้นมาไม่ไหวคะแนนโพไหลทับ เพื่อนกันผมถามว่าเพื่อนล้วงเข้าไปยังไงหาได้เจอเบอร์9จุลพันธ์บอกว่ายังไม่ดันได้ควานหาเลยครับแค่แย่มือเข้าไปเบอร์9ก็เด้งขึ้นมา พรรคอื่นๆได้เบอร์37ได้เบอร์46แค่มันคิดทำมือก็เพลียแล้ว มันเลยมีพรรคหนึ่ง ใส่เสื้อสีน้ำเงิน คงเป็นเพื่อนหนิมแหละเพราะหัวหน้าชื่อหนู ทำสัญลักษณ์อย่างนี้เลยครับ plus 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 คนดูเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเขาจำได้นี่ท่าอุลตร้าแมน ไหนว่าเตรียมการปล่อยพลังยิงแสง นายกหนูรู้ไหมครับว่านามตามท้องเรื่องอุลตร้าแมนเนี่ยเวลามันแปลงร่างมันอยู่ได้แค่3 นาทีเท่านั้นแหละครับ อยู่ไม่เกินนั้น ไปเปิดอ่านดู ดังนั้นอยู่2 เดือนหมดเวลาแล้วหนู เกจิอาจารย์นักวิเคราะห์การเมืองต่างๆเขาวินิจฉัย ว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยแหมยังจะหวยล็อก ไม่ต้องไปเช็คโพลเขาล็อกนายกไว้แล้วอักษรย่อออ่าง ผมเองก็เป็นคนชอบวินิจฉัยการเมืองเหมือนกันต้องยอมรับนะครับอันนี้เถียงเขาไม่ได้ เขาวินิจฉัยว่านายกคนต่อไปชื่อย่อออ่าง คนพรรคเพื่อไทยอย่าโกรธผมนะผมพิจารณาแล้วจริงออ่างย่อจากอาจารย์เชน ชัดๆกับ ไม่มีอย่างอื่น เต็งไม่มีโต๊ด แต่เอาอำนาจรัฐจากพรรคสีส้มแค่ลูบหลังเบาๆ แล้วก็ไปยกให้เขา ไปยกให้เขาเสร็จ ก็บอกว่านี่แหละ มันต้องเป็นไปตาม MOA ไม่ได้เลือกให้บริหารเลือกมาแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาภายใน4 เดือน พอพวกนั้นเป็นปั๊บเนี่ย4 เดือนนี่นะครับเขาทำอยู่อย่างเดียวคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งทำอยู่แต่คนละครึ่งพออยู่ครบ2 เดือนยุบสภาคืนให้กับสีส้มครึ่งหนึ่ง คนละครึ่ง คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสีส้มถูกหักหลัง ไปตกลง MOA พอเขาหักหลังมาก็ไม่มีที่พึ่ง วิ่งหน้าตาตื่นไปบอกประชาชนขอโอกาสอีกทีขอโอกาสอีกทีผมจะบอกให้สบายใจ ที่เขายุบสภาหนีไม่แก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่แค่เขาหักหลังเพราะหลังจากนั้นเขาหักหน้าด้วย ไอ้ที่ประกาศไม่โหวตให้อนุทินเป็นนายกแน่นอนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเทาไม่เทา เพราะพอเขาถามว่าถ้าหากได้ที่หนึ่งภูมิใจไทยจะเข้าร่วมรัฐบาลไหมก็ไม่ยักกปฏิเสธ ก็บอกว่าก็มาคุยกันก่อน รับเงื่อนไขได้ก็ตกลงกันได้เอาตกลงเทาหรือไม่เทา ตกลงเอายังไง แล้วพอเป็นแบบนี้ จะให้พรรคเพื่อไทยไปเล่นเกมตามด้วยไม่มีแล้วครับพรรคเพื่อไทยขอฟังเสียงประชาชนก่อน การฟังเสียงประชาชนคือเรื่องสง่างามที่สุดในวิถีประชาธิปไตย เราจะฟังเสียงประชาชน เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆดังอีก ดังกับอีก เชียร์ดร.ยศชนันไหม นายกคนต่อไปอักษรย่อออ่างชื่ออะไรออ่างชื่ออะไร พบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ว่าที่นายกคนต่อไป ศาสตราจารย์ดร.ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับ
เพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่